สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะ ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ สอง นะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เริ่มจาก เก้าศูนย์ ก่อนนะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า จับคู่เก้าสาม สามเก้า เก้าสอง สองเก้า สองห้า ห้าสอง สองสาม สามสอง เนาะ เก้าสามสาม หรือจะเก้าสามศูนย์ก็ได้ เก้าสามหนึ่งก็ได้ ห้าสองเก้า เก้าสองหก สองห้าสาม แล้วก็หนึ่งห้าเก้านะคะ ถ้าเป็นสามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามห้า สามเก้านะคะ ถ้าเป็นสามนะ ห้ากับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า จับคู่ง่ายๆสั้นๆก็สามเก้าเก้าสาม สองเก้าเก้าสอง ห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้านะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เราเน้นสองห้ากับเก้าสองเนื้อวันนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าสามสองก็สองสามศูนย์หรือสอง ศูนย์สามสองเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ